สวัสดีจาก Chill Out Lounge นะครับ เราก็นั่งอยู่ที่เก้าอี้ Lounge นะครับ แล้วก็เราจะมาทานอาหารกลางวันกัน ตอนนี้อยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แล้วก็ผมจะมาเสนอวิธีการท่องเที่ยวอย่างประหยัดนะครับ ก็คือว่าผมก็ไปเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตมานะครับ แล้วก็ไปซื้ออันนี้นะครับ เป็นแซนด์วิชไก่ซอสกะหรี่นะครับ แล้วก็มีสับปะรดด้วยนะครับ ไก่ซอสกะหรี่นะครับ แล้วก็เป็นลาเต้นะครับ ก็เป็นกาแฟนะครับ เป็นกาแฟลาเต้อยู่ที่ราคา1ฟรังนะครับ แล้วก็แซนด์วิชก็อยู่ที่2ฟรังกว่าๆทั้งหมดรวมกันไม่เกิน4ฟรังนะครับ ก็ได้เป็นของที่มีคุณภาพนะครับ Swiss Garantie นะครับ การันตีนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เป็นแซนด์วิชไก่นะครับ งบประมาณ4ฟรังนะครับ ก็ไม่เกิน200กว่าบาทนะครับ แล้วก็เวลาท่องเที่ยวนะครับ บางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจรับประทานอาหารกลางวันมื้อหนักๆเสมอไป ช่วงนี้ปลายฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ก็อากาศยังไม่หนาวติดลบนะครับ ก็มานั่งนี่นะครับ เป็นที่ที่ผมจะนั่งรับประทานบนเก้าอี้นะครับ แล้วก็มีวิวนะครับของหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นวิวสวยๆของหมู่บ้านนะครับ มีสายไฟเป็นสายไฟของรถไฟนะครับ แต่ว่ารถไฟขึ้นภูเขาสูงที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ จะมีตัวตะขาบตรงกลางด้วยนะครับ เวลาไต่เขานะครับ ต้องใช้ตัวลักษณะเป็นกลไกแบบนี้เพื่อช่วยเหลือนะครับ นะครับ เราจะเห็นหมู่บ้าน เห็นวิวข้างล่าง เห็นต้นไม้ เห็นก้อนเมฆนะครับ แล้วก็วิวของหมู่บ้านนะครับ ก็ผมก็มานั่งทานแซนด์วิชง่ายๆแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ผมจะเดินลงไปถึงสถานีรถไฟข้างล่างประมาณ 15 นาทีนะครับ ก็แต่ว่าผมก็จะมาแวะทานอาหารก่อน ก็ไม่จำเป็นต้องพกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาอย่างเดียวนะครับ มาซื้ออาหารที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่สวิตเซอร์แลนด์ได้ราคาไม่แพงนะครับ เลือกขนมปังมา เลือกน้ำมา ชาเขียว มีทุกสิ่งอย่างนะครับ แล้วก็มานั่งรับประทานกันนะครับ ก็ประหยัดเงินไปได้ ได้ชมวิวดีๆด้วย แล้วก็ได้รับประทาน อะไรใหม่ๆด้วยนะครับ นี่นะครับวิวรอบๆตัว ก็เป็นการเที่ยวแบบ ไม่ต้องใช้เงินเยอะนะครับ แล้วเดี๋ยวมื้อเย็นเราค่อยเข้าไปทานในร้านอาหารกัน มื้อกลางวันเราก็ มาทาน ข้างนอกกันก่อนนั่งสบายๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ